Asli, tu so yeah. da ni kan asli. Kain macam itu. ni lo. Oh. Mau makan tak? Mau makan kita semua. Itu dia kan? Dan nu Dani. Dani jenuh lo. Dani, Dani. Dani ya. Dani. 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 Jenny, Jenny, Jenny. Dani, Ashley, oh, oh lady, kita lihat. Oh, kita ya. selai. Brandy. Branding. Ini China yang branding. Dia bercampur dengan itu. Oh. Oh, macam-macam oh, kan? Oh, do you want your design to be brand? Tidak, For brand, bukan? Itu, for brand, bukan? Okay. Brand, brand, come on. Brand, come on.

<laughs> okay, <laughs> okay. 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 Oh. Guests, Ladies and gentlemen, oh. welcome to you oh. for watching and joining Japan. with the National Eat oh. Competition 2023. <laughs> Are you ready?

ไปเรียนรู้นทุกมคนทุกคนะไปเรียนรู้นะเาไม่ได้หาตัวหูพลาดตัวลุดไปตัวหนึ่งสังเกตแขวนผ้ากันนี่แนผนนี่จับอะไรได้เก่งเพราะผ้ Let's We Call t g e t h e r พรอะไรครับหน้านข่าวอยากดูพระอะไรครับพระอะไรคะพระอะไร้อหคุณแม่กกพระอะไรครับคุณแม่กบพระอะไรคะที่แขวนอยู่ที่แขวนอยู่นะครับนาในคอของน้องค่ะหลวงหลวงพ่อลุยหลวงพ่อลุยค้องนหลวงพ่อลุยน่ะเป็นหลวงพ่อลุยนะดูลักษณะนะปูจับแม่นหับได้โอ้อ้ยโอ้บแบตแบตบแบตแบตแบตแบแบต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 บแบแบบ ส oh, <One. S 1> นุกเลยครับตอนแรกตอนแรกดูกล้าๆไม่ก้าลงแม่ก <Certainly. S 1> ็เป็นห่วงไม่อยากให้ลงแม่จะแฝนพาหลงพะลุยเลยครับโดดปั๊บโอเคเราจะมาร้อนะ We Will ้ a l l t The Deal That Ashley Crush ของเจนี่ก่อนเนาะของเจนี่ก่อนโอเค We Will า a l อ The Deal Of j โอ๊ยเจนี่ม nah ันไม่ได้1ิปตูน่าจะปจิมมันจะปริมมาณสิ มันไม่เชื่อโดปลาไหลมันเมาแล้วมันจะเลยจับได้เขาก็เอาอย่างนั้นไงใช่บอมันบอเมาเมาขี้ขั้วหน่อยแล้วเอามันเมาไปชาเด็กน้อยมันจำเลยเออมันจำอยู่อ่ะคนเดี๋ยวปัญหาที่มันจำอยู่อ่ะนีอไงจำอยู่อยู่แล้วเด็กน้อยนีแก่จำอยู่แก่จะได้สิบคนประมาณประมาณสิบอ่ะก็จับอยู่คนเดียวทั้งหมดนั่นมันจับคนเดียวอะไรเมน ตั้งนู่นน้องหลายดลยดังโอ้ไทยแอร์นี่กนี่ Ashley, wow, you did a good job, Ashley. Tuần nó là 10. The people of Zimbabwe, village Venezuela, Ethiopia. Tuần à? the, the new so competition. <coughs> <coughs> <mok> <coughs> <you tampoco hook> <ymon> กูบอาหลักานัไหย่าปะไตัวใหญ่ไหกันต้องเนตัวเปลาไหลก็กัวปลาไหลนะครับโอ้โหเอชรีโเด้ตัวใหญ่ักหมัน่ Oh, so you! Oh, oh home brand! Right. Oh. oh, Would you like to count mm. this song? Would you like to call this? Song? Uh, will you your, you? That, that you catch? Do you want to อู้ได้เยอะนะครับนี่โอ้อ้าวนับด้วยกันนับด้วยกันโอเยครับโอ้ยยังมีอีกโอเคแคช put i n ย i d e here โอเค here one two three four five six โอ้หกตัวหกตัวที่ตายหกตัวที่ตาย Ki, ki, oh. Oh, oh, pues I you need a good job, Brand. Come on ทุก oh, okay. โ 9... สผมกนนครับนยคือชออ่าสนุกสนานนะครับโอเคเลยโอ้คือไฮไลท์ของรอนการแข่งขันจะปล่อยนะคะนานๆขนาด5นาทีนะนี่สถิติมาที่สมบูรณ์สระเลย history ครับนี่คือเอ่อทิศการปลาไหลนะครับในสักคูเป็นการแข่งขันจับปลาไหลานาชาตินะครับกล่าวมีอยู่แข่งขันอยู่สคนนะครับการคืออ่ากที เก็บภาพน้องไว้แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับอายุน้อยที่สุดนะครับบันทึกไว้ที่นี่สี่ขวบห้าขวบนะฮะห้าขวบจับได้อาวุโสในของชุมชนอายุน้อยที่สุดเลยนะครับเอาปลายไหมครับเอาปล่อยไม่น้องจะเพื่อจะสื่อโมชัน เนดูเด้หน้อยจับป็นไหลน้อยดีมันจะมันจะจับอีกเฮ้อมันจะจับอี้ที่นะครับแอสซีโอน่ารักมากนะครับอายุน้อยสุดนะครับอีปีนะครับคุณสุรัตน์ฝ้ายยเยียร์นะน้อยสุดไปที่ในประวัติศาสตร์การประหลัยบาเภอชุมพลกรีนะครับตั้งแต่ปี2535จนถึงปัจจุบันายังไม่มีนะครับอันนี้กล้ามากครับโอ้โหนะ the first time The Hero of the p o w เดิมพนะครับช่องเจ็ดสีนะครับน่ช่องสุรินทร์น้องเก็มานะครับคุณีน่ามาบ้างคนักข่าวหน้าจักรานะนักข่าวบอนว่ามันถูกไหมไม่ไม่ได้เอามาสั่งนั o าว reporter the channel เอาไม่ได้เอาเอาเอารงวัเอาความสงแล้วถ้าสีฟ้าปว่าตัรโอเคโอเคโอเดูด้โอเคว้าวโอเคโอ้เโเลยวันนี้ติรวันนี้